ทางใหญ่ผมมีเดี๋ยวผมเอามาให้ถ้าคุณสนใจคุณก็ไปหาผมก็ได้ คุณมาละสัมมนาคุณมีอะไร
แจก ไม่ไม่ละเอียดไม่มีอะไร เขาให้เด็กไปอ่านเองมันมีอย่างเงี้ยเนี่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 ยผมต้องการอ่านรายการวิวนิดเดียว ผมถ่ายให้อะไรไม่ค่อยได้
ไม่เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมทำบททำเองพี่ทำเอง
นะ
ลองเพิ่งลองหัวหน้าเผ่าไม่ให้ตัดผมเท่าไหร่
เราตอนนี้นะเรามีอันนี้สมัยก่อนเราเรา
เดี๋ยวทำเองเลย
เราเราคล้ายๆสมัยก่อนไม่มีเงินไม่มีตังค์เรา
ทำนี้เขาบอกให้รู้หน้าเต็มตัวแต่งตัวนั่งเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวผมผมทำบทเองเลยเอง
ใส่เสื้อใส่แสงมาดูว่าปั๊บผมนึกว่าจะมาเที่ยวยังผมเป็นเถอะมันตายเลย
เรา กวาดตามหลังตอนนี้เรา เรามีทุกอย่างนะคุณก่อน ผู้นำของคนชุมชนใช่ไหม
ไอ้วันนั้นมาทั่วไปไม่เป็นไรวันที่ไปที่ผมไป
คล้ายๆคุณกาว เขาก็ใช้สมองบริหารบริหารจัดการ
วัฒนธรรมอ่ะ ไอ้นี่มันเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นมันไม่ได้ มันต้องเรื่องมันเรื่องต้องลงลึก
ไม่แต่แต่ทำมาเป็นที่ไปที่มาให้อย่างดี
คุณต้องหาพวกเราพวกนี้มานั่งคุยกันแล้วก็นายกนะอบตอะไรสาอะไรต่ออะไรคุณคุณให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องเสียตังค์เขาก็ถือว่าคุณเป็นคนเก่าคนแก่เขาก็ยกคุณเป็นเป็นผู้นำท้องถิ่นเขาก็เป็นนายกเขาก็เขาก็มาช่วย จะเอาช่วยวิธีไหนก็แล้วแต่อารากรอะไรต่ออะไรให้เขาได้มานะได้สัมผัสกับคุณคุณมีน้ำใจยังไงคุณก็ต้องส่งเสริมคุณอยู่แล้วเขาไม่สนใจว่าคุณจะเป็นภาษาอะไรเผ่าพันธุ์อะไรเขาไม่เขาไม่เกี่ยวแต่อิสลามไม่ ครับพวกผมมาที่ภูมิเลียงอ่ะมอภาคมออะไรกับผมชี้กันนะเสื้อปีนึงผมไปซื้อเสื้อนะเป็นหลายหลายหมื่นบาทตัวหนึ่งเจ็ดแปดร้อยนะคนขายเขาขายเป็นหมื่นพันกว่าเขาขายญี่ปุ่นพาพาใครไปไปซื้อเออไอ้ถ้ามีอะไรก็เอาเป็นผ้ากำมาอะไรทำอะไรขอให้ทำมาตั้งขายราคาถูกๆอย่าไปคิดว่ามัน ขาดทุนอะไรเออ
ก็จะมีแนวความคิดไปแล้วว่าจะเอา นั่นเลยจะสองจุดห้า
แล้วคุณเอาของพื้นๆมาขายเขาอะไรที่ไม่เอานะไม่มีประโยชน์นะลูกตาลเต็มหมดเลยมาเนี่ยก็ ก็ เขาเอาไปบีบเอาไอ้นั่นมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไอ้เนี่ยกากมันนะคุณก็เอาไปเก็บไว้เป็นเขาเรียกเป็นเสี้ยนนะของปลอมเสี้ยนนะเอาเอาเก็บไว้หมดแล้วก็เอานี่มาทำเป็นรูปลักษณะนะถ้าให้ดีนะคุณก็ไปเป็นทาเป็นสีทองเขาเรียกว่าตลับทองเอาไปใส่นี่ใส่นี่กุศโลบายคุณจะพูดหลายๆอย่างก็แล้วกันเป็นตลับทองไปถึงก็เอาลูกสิบบาท ขาย ขายแพงกว่าที่คุณไปปอกแล้วเอาไอ้ลูกตาลอ่อนมาแล้วสิบบาทเขาก็ซื้อ ทาสีสีเป็นสีทองทาทาเป็นเดียวถ้าไม่มีสีเดียวผมหาสีให้ คุณต้องทำมาให้ได้ผมไปซื้อไอ้สีที่เป็นสีทองมาให้ปองหนึ่งสองสามร้อยผมก็ซื้อแต่ว่า ไอ้ปองหนึ่งมันทาได้ตั้งหลายลูก เป็นเป็นเขาเรียกว่าไอ้ ตาลเนี่ยถึงตาลตาลตาลนี้ตาลนี้มันรู้สึกว่าเป็นของสูงผมบอกญี่ปุ่นนะเป็นยอดมะพร้าวอะไรต่ออะไรผมก็พูดให้เขาฟังแต่ว่าเป็นอย่างนี้อย่างงูของสูงมันกินแล้วทีหลังจะฉลาดนะจะเป็นคนสูงสูงส่งคล้ายๆหมายความว่าเป็นผู้นำคนอื่นได้นะมันยอดตาลมันเป็นของสูงอ่ะแล้วมันมีไอ้ขนมตาลไอ้ไอ้เขาเรียกว่าลูกตาลอ่อนใช่ไหมทุกอย่างใบใบของมันใช้ได้หมดตั้งแต่รากไปถึงถึงต้นมันอ่ะนะมันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยแต่รู้ บางทีเราต้องเอากลึงให้เขาดูใช่ไหม ไอ้เสื้อหมายความว่าจะเป็นจะเป็นกระถางดอกไม้อะไรแถวเพชรบุรีฝ่ายนู้นเขามีกลึงนี่
อืม
กลึงเกี่ยวกับไอ้เอามากลึงตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม คุณไปดูว่าเครื่องมันกี่ตังค์นะ
อืม
เอาแท่นกลึงที่รุ่นเก่าๆมาทำอ่ะนะกลึงกลึงให้มันสวยนะคุณต้องไปเรียนรู้จากตรงนั้นไม่เอาคนแก่ๆฝ่ายนู้นมามาสอนมาบ้านเราสอนแล้วก็ทำต้นตาลเยอะแยะล้มล้มล้มบางทีเขาเอาไปเผาทิ้งเสียดายของเออ
มันมาทิ้งแน่นอนนะตะวันเรานะ
เออมันมันมันทิ้งหมดต้นต้นมันไม่มีวันยิ่งหัวมันใหญ่ๆข้างล่างมันเป็นเนื้อมันแข็งอ่ะมันเป็นเสี้ยนจริงอ่ะนะแต่ว่าถ้ากลึงออกมานะทำทุกอย่างทำได้หมด ตอนนี้เขาไปทำที่เพชรบุรีหรือว่าที่ไหนเนี่ยหลายแห่งมันมีทำของที่ มีราคาส่งออกนอกด้วยตรงนี้อย่าลืมนะเขาออกอินเทอร์เน็ตตรงนี้คุณมีสินค้าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรายชื่อ
รายชื่อผมอ่ะ
อ่ะของของ
อ๋อมีแล้วมีแล้ว เอาเอารายชื่อให้คุณเองเนี่ย